อ่ะโอเค เริ่มค่ะ ไม่มี sound ด้วยรอบนี้
ไม่มีสาวด้วยเหรอ เฮ้ยทำไงดี
เราทำเอง
ทำเอง
เริ่ม
อ่ะทำ
ได้
sound ให้หน่อย
จึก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 ตึงจึก
เอ๊ะเอ๊ะ ไปโอเอเอ๊ะไปเออ
จึก โยจังอ่ะ
ไป
เฮ้โอ้เฮ้
สวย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 
เอาไป
เอวเอวเอว
สวัสดีค่ะต้อง4EVE ค่ะ ขอบคุณครับ
กว่าจะเดินถึงนะ
ก็เขาบอกว่าเอาให้ซ่าที่สุด
มา คนแรกไปแล้ว
ยิงฉุบแล้วเขาเลือกแล้วยิงฉุบ
เอามา
ครั้งเดียวหนึ่ง
สองสาม
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แพ้ไป
แพ้ไป
แพ้แล้วเดินเลยนะเหมือนแบบ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ตึงตึงตึง ตึง ตึง อะไรจังหวะ
ยังไง
ตึงตึงสวัสดีค่ะทั้งซ่า
โอ้
เออ
เออเออ
เขามีแวะด้วยอ่ะ
ไปเองเหรอ
ดึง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 
เออ
ไปไปเอ๊ะเออ
กูเดินหนึ่ง
แฮนนาแฮนนี่คนนี้คนเดิมเพิ่มเติมคือซ่าขอบคุณค่ะ
หนักกว่านี้แล้ว
ยากมากเลยอ่ะ
สบายอยู่เว้ย
มันตึงเกินอ่ะสองคน
ไปคะ
เอาแล้วโอเคหนูนะ ขอซาวด้วย
ได้ไหน
ครับครับพี่
จะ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 
สวยสวยสวย สวัสดีค่ะอาอายอาเฮเยอาฮีฮีอาเฮลเอยเอยคนดีคนเดิมเหมือนกันนะคะ
ไป
คนต่อไป คนต่อไปค่ะใครคะ
ขอบีบแบบช้า
ช้าๆ
ได้
แต่
แต่
แต่แต่แต่เออ
แต่
ไม่แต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 ่
แต่แต่
แต่แต่แต่
แต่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 อ้าวแต่
แต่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 เอ้า
พบกับโจริน15 ชั่วโมงตรงนี้นะคะ ไม่เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะโจรินจ้าซาทุกอย่างค่ะ
ต่อไปกลับมาด้วยกลับมาด้วย
แต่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 
โอเควันนี้4EVE โชว์3 ชั่วโมง
คนต่อไปเขาอยากได้ beat แบบ beat ไหน
beat ไหน
เอาปกติเอาปกติได้
แต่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 
เอวเอวเอว
ดู
โอ้ตาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม 4EVE ค่ะ
คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เฮ้ยโคตรกดดันเลย
พี่ฝ้ายอะ
ครับ
หนูคาดหวังมาก
ดนตรียังไง
ๆ นะ
แล้วทำไมทุกคนเงียบกันอะตอนนี้โอเค
เยี่ยม
ขอแบบซ่า
เอ้ย
จุ่มโยโยโย
เดี๋ยวจ้ะ
โย ซ่า
เฮ้ยโอเคสวัสดีค่ะ ฝ้าย4EVE ซ่าค่ะ
ตึงเฮ้ย
โอ้ยตาย